เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นกก็กลับมาพบกับทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้นกก็จะชวนทุกคนมาช่วยคุณลุงทำความสะอาด หลังที่ได้รับผลกระทบจากพายุเมื่อวันก่อนนะคะ ทำให้ต้นไม้น้อยใหญ่ล้มระเนระนาดไปตามๆกัน
Okay.
รถ เอ ที วี คันนี้จะช่วยเป็นเครื่องทำความสะอาดให้เราในวันนี้ค่ะ ช่วยทุ่นแรงได้เยอะเลยทีเดียว
เสร็จแล้ว
เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ คันใหญ่มีตะแกรงและท้ายสำหรับบรรทุกของหนัก เหมาะสมกับการใช้งานส่วนตัวหรือเอามาเล่นเป็นกิจกรรม adventure ก็ได้ค่ะ เท่าที่นกเห็นนะคะ ก็เห็นใช้เป็นเครื่องกวาดหิมะนะคะ แล้วก็พรวนดินแปลงผัก แล้วก็ยกของหนักเคลื่อนย้ายไปตามที่ต่างๆได้ค่ะ ตอนนี้นำรถไปถอดเครื่องกวาดหิมะออกนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องบรรทุกด้านหลังค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าต้นไม้หลังบ้านของลุงจะเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นต้นใหญ่ต้นน้อยนะคะ ก็พากันล้มระเนระนาดไปตามแรงลมพายุทีเดียว ทุกคนก็คงจะเห็นจากวิดีโอที่แล้วนะคะ ที่นกทำไปนะคะ ความแรงของพายุขนาดไหน ต้นไม้โปร่งดีนะคะ เพราะมีการตกแต่งทุกปี ลุงบอกว่าจะตัดแต่งทุกปีเพื่อไม่ให้ต้นไม้เสียดสีกันแล้วเกิดไฟป่าได้ค่ะเราก็เริ่มเก็บกิ่งไม้ใส่รถบรรทุกเพื่อไปกองสุมรวมกัน
Yeah.
เราก็นำกิ่งไม้ใบไม้มากองสุมรวมกันนะคะ รอวันที่แห้งสนิทแล้วก็ลุงก็จะทำการเผาค่ะ
Now we just pull, eh?
Yep, just go ahead and unload it right on top. Get a good pull on it.
How was that?
ทุกคนก็จะเห็นแล้วนะคะว่ารถ เอ ที วี ช่วยงานเราได้เยอะมากเลยทีเดียวค่ะ ส่วนท่อนไม้ใหญ่ๆนั้นก็รอเพื่อนบ้านมาตัดเอาไปทำฟืนเตาผิงนะคะ อืม ทุกคนดูโคนต้นไม้ที่ล้มนะคะ ดูลักษณะไม่ลึกเลยเนาะ ถึงล้มง่ายนะคะ ส่วนอันนี้เป็นซากตอไม้เก่านะคะ ที่ผุแล้ว ก็สามารถดึงออกได้ง่ายจริงๆ ค่ะ
Rip them out with our bare hands. This is America.
You don't need no <laughs> gas station. You've reached the end of your.
แต่ต้องใช้พลังหน่อยนะคะ ทุกคน วันนี้ก็ดูสะอาดตาไปได้ระดับหนึ่งนะคะ ทำความสะอาดไปได้ไม่ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าจะกลับมาช่วยกันทำอีกครั้งค่ะนกขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ หากคลิปวิดีโอนี้สร้างความสุขให้กับทุกคนได้บ้าง นกก็ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้นกได้ทำวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ